ไปนี่ <laughs>

เมื่อไปเนาะเอ้อ่าวข้าวามาให้ในเคียวว่นพี่น้องเลยมาเบิ่งหูเบิ่งตาก่อนสบายดีพี่น้องเอ้ยม่ในญ่เคียวสิไปหามมองมาอื่นพี่น้องเ้ยขั้นกอไดานก็านมันขั้นๆพี่น้องเอ้ยขั้นขาย่องโลดมันขั้นเจ็บเจ็ๆขั้นๆเนาะ ไม่ขนาดนะมันเป็นหงเป็นต่อน่ะได้พี่น้องมาตายอี่ยังพี่น้องในนี่นี่พี่น้องเลยเบิ่งเดิมชิคกอยพืชแล้พี่น้องเลยยันลเจ็บเบิ่งไหนนะพี่น้องมันบลเจ็บนะคือมันคั่นาดคั่นบอานคนหนักกูพี่น้องม่ใหญ่เกี่ยวเป็นหยองบาที่มันคั่นเนาะโอ้ยเจ็บแหงเลยมันคั่นเนาะเออมันคั่นายกับคั่นเลยพ่อได้อย่าไปเกลามันมันคั่นข้าเม็นหวานเนื้อตาก้าม็ดมันเป็นเนิน หอยงองไล้คือสิ่งหนึ่งึ้นเป็นเป็นต่อน้ามัจเริ่ม้หมองมือื่นพี่เนาะถ้าเขาจ้าว่าให้ให้ปลาในผ่าก็ผ่ายเนาะเออเผ่าก็่าออกเลยนะน้ำมันเยีคือมันทมเลือดในบางนึ่งนะอาจจะแดมมาด้วยนั่นนะทังในเนี่ยเป็นตะหยางแห้งเขาก็ไม่ได้เจ็บว่เาจ็บเมื่อื่นคั้นนะคั้นกานาใบแห้งก็คั้นคันสิเจ็บเจ็ดนหนึ่งนะะ วันน้ำลายพี่น้องเดิ่มออนข้าวขาววันสักซุยวันพ่อมีเอฟซีกันพ่อแม่พี่น้องเอีพ่อแม่เอฟซีพี่น้องกานบ่งน้ำเหมเกี้ยวในพี่น้องเอ้ยนะนี่ตายเคี้ยวจะพานามอื่นพี่น้องเอ้ย อบใจอุซีตกตานอส่งสอกมาเตยัเคี้ยวเป็นยงดีเน่ตกตะนพี่น้างเออตาเบิ้งไปหามอว่าสิเป็นได้กับจังสรเียนหนาวซุยขาวตามล้งพี่เนองเลยเบิ่งในกล่องแห้งเต็กเบิ่งตูบลงเลยอืมตูบนะแห้งเซงเส็นเนี่ย้อาหนน่าอะ่งไอไปก่อนจะบุไร่บุไร่บบก่อนใต้หนามีไงเคี้ยวพี่เนอะ ลืมพี่น้องเอ้ยอันอยาก็ให้พี่น้องเข้าใจพี่น้องเอฟซีอันเพิ่์นว่าอันเห็นอันซาซุยอันอันเอิร์นว่าอีนายเขียวเพิ่์นว่าซาซุยอันนยังอุทานบอดี้โบแมนพี่น้องเอ้ยเคยเอิร์นถ้าเป็นภาษาภูษไทยนี่พี่น้องแห่งกาเซียนอันพูดพูดเพิ่นอันคอมเมนต์นะนะแห่งกาชินักอีนายเขาเอิร์นนะมิเตียงสีอีนายเอิร์นเอิร์นเอิร์นคือแมทเอาคือคือยายเขียวเนี่ยเขาจะเอิร์นเลยได้ อีนายอีนายอีนายเขาเอิญน่าไม่ท้าอีเบอเอออีเบออีนายเขาเอิญนะก็คือเขาเอิญอีแม่นี่แล้วพี่น้องอีแม่นี่กะจังชี้กะอีแม่ออกก่อนอันนี้กะอีนายเคี้ยวเคยเอิญเคยเอิญนะนะพี่น้องไพ่เขาออกเท่ากันอะไรพี่น้องเลยไพ่สิบบว่าอีนายเคี้ยวไปใส่เถอะนี่นกอันกะดาเชื่อสมมุิว่าอันผูกขาอันนนั้ลงคลิปไปกระดาษเชือกอันมีแต่กดใจซื้อเลยพี่น้องเด้อ มองให้หาให้เกียดเป็นใหญ่เคียวนี่ใหญ่เคียวสู่วันน้ํแสงบ่ดักพี่น้องเอ้ยครัต่อไปก็สิแม่ล้านสาวสิเป็นพนุ้มซอกเนาะซุยเนาะพี่น้องเนาะไปลงคลิปนเนาะคมีา่าายายกสินลานสาว่มอย่าเป็นล้านสาวอยู่พี่น้องเด้อตามใหญ่เียวบ่เซานะอซะนสิามใหญ่เียวโอ้ยนลงคลิปไปซสิหมมาลานสาวพี่น้องเอ้ย มันก็นลงไปแต่คลิปหนึ่งเวลากินเขาไม่ระวังได้หมดแล้วไม่ไหวอ่ะภูไทยบ้านบ้านได้บ้านบ้านที่พอวว่อ,อนหนออุนน,นะน,านาว,านาวานะเคอิ์นไม่ไงเคอร์อีนายนะยอ,อีไนน์บอกนาวะนาวะเนาะอีนายเนาะผู้ไทยก็มีหลายเผ่าผู้ไทยได้พี่น้องผู้ไทยบ้านนาวะเขาจะเอิ์นไม่ไงครับแบบไม่ไงเคอร์นอีไนน์อีนายเป็นห้ออีนายอีตาเนาะอีนายอีตาอืออาไม่ไงจึงสับปยรดได้มันก็เป็นคำปกติคำธรรมซาสจ้าพี่น้อง ก,ก็เป็นคำาปกตินาะอย่าว่าอย่าว่าเขาใจได้จะหาว่าซาซุยนิไซบุรีมันก็เป็นคำาปกติของบ้านของเมืองอยู่อีนายอีตาอีแม่อีพอนะอีนายเขียวแม่เตะเสือมูซาพาจะเป็นยังไงลองดู

เด็นแล้วคือโบกเก็บดูนเอออ้าวซอกซอกอ่าอ่าพี่้อดสมมุติว่าอ่นนััก้ากรันคน่หรอับอินเอียเขียวเด้อินเอี้ยบอันใด แค่มันงามอยบ้างอนนีสันไหนนะร้อยบใหญ่ยู่เนะนงมวลอยู่บ้างข้า n หงาฮะ มันแพงมันแพงกับแฉะตายมาเดินยู่ละอันขู่ละู่ละสองร้อยเอไเดร่แมู่ลกึเนื้เ่งเือใหน้่งใช่เน้่เนือบางโบตีมือหบอเนไกกับส้ฮะ

เฮ้ยตัวมาต่เว้นผู้หึแจกของห้องผู้ข้อก่อนสำนัพิณน้ำขาก็สมัยในเพียบช่างขันละ้ขเล่นะผู้ีเล่น้นั่ขานจ้ารนขเจ้าขัเกิดทางพิเจ้าผู้ขี่ใ้ผู้เอามือซีาอออกเอาี้้ม่สามือซอกสอกเออ นางกันโฆษณาอาพี่นอ้องคลิปนี้ก็ล่าพี่นอ้องเพียงสมนีเขบคุณทุกท่านที่ติดตามส้มสมบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องอยู่ดีแม่เบื่อสุส